ไอคนที่เขาอยากชิมน่ะเขาเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ย เขาควรจะชิมเพราะว่าเขาไม่เคยชิมนี่มันเป็นของที่มาจากธรรมชาติไม่ใช่ของเลี้ยงวันนี้ฝนตกแมงเม่าออกอันนี้เป็นแมงเม่าที่มนุษย์อย่างเรากินได้ เราเหมือนกับว่าจะเอากะละมังมาลองช่วงที่มันกำลังจะไปแล้วอะ พอดีมีคนเขาไม่เคยกินเนาะเขาอยากรู้ว่า แมงเม่ามันรสชาติยังไง ก็คือเดี๋ยวเราจะล้างล้างแล้วเอาไปคั่ว คั่วใส่เกลือนิดนึง ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยด้วยก็ได้แต่ว่าเราไม่มีใบเตยเราก็
ใส่ใบมะกรูดแหละ
จริงๆไม่มันมันไม่
นี่ก็ใส่ใบมะกรูด
แต่ก่อนคั่วไม่เคยใส่ใบอะไรนะเพราะมันมันไม่คาวนะ แมงเม่านี่มันไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ที่มีกลิ่นคาวนะเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะว่าได้เยอะปะ ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆได้แค่พอชิม ไม่ใช่ได้แค่พอกินนะแค่พอชิมเพราะว่าตั้งแต่เรามาอยู่เนี่ย มันเพิ่งมีนะนะเพื่อนๆมันเพิ่งออกมาในครั้งแรกเลย
ตัวเป่งเลยตัวมันเลย
ตัวอ้วนๆเลยดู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 